ครับ สวัสดีครับ ผมคุณตุ้ยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่นะครับผม ถนนคลองห้าฝั่งตกนะครับผม ใกล้ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับผม ครับ อันนี้คือทางเข้าที่ดินนะครับผม เข้าซอยหมู่บ้านราชาวิลเลจนะครับผม ครับ ตรงไปประมาณ 120 เมตรครับผม แล้วเลี้ยวซ้ายประมาณ 100 เมตรนะครับผม แล้วเลี้ยวขวาตรงไปประมาณ 550 เมตรนะครับผม ครับ ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม ครับ อันนี้คือสภาพที่ดินนะครับผม ครับ อันนี้คือบรรยากาศที่ดินนะครับ ที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะครับผม ครับ อันนี้คือภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ก่อนที่หญ้าจะขึ้นรกนะครับผม ที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะครับผม ครับ ที่ดินบรรยากาศดีนะครับผม ร่มรื่นครับผม มาดูความกว้างความยาวของที่ดินนะครับผม ที่ดินหน้ากว้าง 52 เมตรครับผม หันหน้าเข้าที่ดินด้านขวามือกว้าง 61.539 เมตรครับผม ด้านหลังก็กว้าง 52 เมตรนะครับผม ครับ มาดูสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับผม ใกล้ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับผม ใกล้มอเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับผม ใกล้สวนสนุกดรีมเวิลด์นะครับผม ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ